ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ รอความหวังว่างวดนี้เราอาจจะโชคดีไปด้วยกันก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเนาะแอดเชื่อว่าทุกคนย่อมมีความหวังนะคะรวมทั้งตัวแอดด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดก็อยากจะโชคดีนะคะและก็อยากจะให้ เอฟ ซี ของช่องโชคดีไปด้วยกันในทุกๆงวดถ้าเป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าของแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาล้วนๆจริงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็วันนี้จะมานำเสนอนะคะสายด่วนลับๆจากลพบุรีนะคะ ซึ่งเมื่อคืนน้องจ๋าก็เพิ่งส่งตัวเลขมาให้แอดเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็พร้อมที่จะนำเสนอนะคะท่านผู้ชมแอดคิดว่าน่าจะทันอยู่นะคะอาจจะช้าไปหน่อยนะคะเพราะว่าเพิ่งได้เมื่อเพิ่งได้มาเมื่อคืนนี้เองนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะเลขของน้องจ๋าก็เข้านะคะ เลขลับจากลพบุรีที่น้องจ๋าจัดให้นะคะตัวที่เข้าก็ให้ศูนย์สามออกสามศูนย์นะคะ เข้าตัวนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าน้องจ๋าให้ศูนย์สามออกสามศูนย์ล่างนะคะก็ถือว่า ตัวเลขเข้านะคะท่านผู้ชม สำหรับสายด่วนนะคะ ถ้าใครซื้อก็ต้องกลับไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่ามันจะมาตัวกลับเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าแอดก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เผื่อว่าบางท่านยังไม่ได้รู้สถิติของ สายด่วนนะคะท่านผู้ชมก็เข้านะคะ เลขวิ่งก็เข้านะคะเลขวิ่งก็เข้าศูนย์นะคะเพราะว่าน้องจ๋าเน้นให้ศูนย์นะคะ ค่ะก็ก่อนที่จะไปดูตัวเลขในงวดนี้นะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขสายด่วนลับๆจากลพบุรีนะคะที่น้องจ๋าจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ากำลังเดินดีนะคะสำหรับสายด่วนลับๆนะคะ ถ้าใครได้ดูได้ติดตามนะคะก็คงจะรู้ว่าตัวเลขสายด่วนเข้าจริงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็งวดประจำวันที่หนึ่ง กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างเด่นศูนย์รองเก้านะคะ วิ่งบนล่างเด่นศูนย์รองเก้านะคะจับคู่ได้นะคะมีศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด ตัวกันก็จะมีศูนย์แปดแปดศูนย์แล้วก็ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ น้องจ๋าก็ให้มาเจ็ดคู่เจ็ดชุดนะคะท่านผู้ชมสำหรับสายด่วนลับๆนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาให้ศูนย์สามออกสามศูนย์นะคะเราก็ต้อง กลับไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมซื้อตัวเลขให้ซื้อไปกลับนะคะจะได้ไม่ผิดหวังนะคะท่านผู้ชมเนาะเหมือนแอดนะคะงวดนั้นแอดก็ซื้อศูนย์เก้านะคะตัวเลขก็ออกเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมเนาะโอ้ไม่ใช่แอดซื้อเก้าศูนย์ตัวเลขก็ออกศูนย์เก้านะคะ โอ้ยทำไม ตัวเลขก็จะมาตัวเดิมๆอีกไหมเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าศูนย์เก้าก็ออกแล้วนะคะศูนย์สามก็ออกแล้วศูนย์เจ็ดก็เคยออกแล้ว ศูนย์แปดก็เคยออก ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่าเรื่องตัวเลขนะคะ มันอาจจะมาซ้ำๆตัวเดิมๆอีกก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งงวดนี้นะคะน้องจ๋าก็ไม่ได้เน้นให้นะคะไม่ได้เน้น จับคู่ให้นะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะพิจารณาเอาเองนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็รีบจัดด่วนนะคะถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าแล้วก็สิทธิ์หลุดได้นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้ติดตาม ตัวเลขสายด่วนลับๆจากลพบุรีในคลิปนี้นะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะสาธุค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านและก็รวมทั้งตัวแอดนะคะโชคดีไปด้วยกันในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกนี้นะคะสาธุค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็หลังจากดูตัวเลขสายด่วนลับๆจากน้องจ๋าจัดให้เสร็จนะคะแอดก็มาถ่ายภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของลูกหมูแอดเองให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะลูกหมูกำลังน่ารักนะคะเพราะว่าแม่หมูแม่มาโชคนะคะ เกิด เกิดลูกเมื่อวันที่ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ยี่สิบหกเพิ่งได้ห้าวันนะคะ นี่นะคะลูกหมูห้าวันนะคะท่านผู้ชมแข็งแรงมากๆนะคะ แม่มาโชคก็เกิดลูกได้สิบสองตัวนะคะ สิบสองตัวแต่ว่าเหลือสิบเอ็ดตัวนะคะเพราะว่าแม่ก็นอนทับลูกตายหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชม สิบสองตัวตายหนึ่งตัวเหลือสิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะน่ารักน่ารักจริงๆค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็หลงหลงรักอาชีพเลี้ยงหมูเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเล็กลูกหมูจ๋าลูกหมูจ๋าโอ้อย่ากัดกันสิคะ โอ้นี่นะคะแข็งแรงมากๆค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเล็กตัวเล็กสวัสดี เอฟ ซี อามิก่อน ตัวเล็กสวัสดี เอฟ ซี อามิก่อนนี่นะคะท่านผู้ชม ให้แม่หมูกินอิ่มแล้วนะคะก็นอนเนี่ยนะคะนอนพักนะคะ น่ารักมากๆค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะแอดก็ งวดนี้นะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีไปด้วยกันนะคะค่ะก็วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ